예, 앞으로는 뭐 세 가지 시대 옵니다.
อ่าในอนาคตนะคะเราจะเผชิญกับสาม
어, 의사들이
ยุคสมัย
에, 고치지 못하는 병들이 많이 생기기 때문에 어, 치유 시대, 교-, 올바른, 어, 복음으로 치유하는 시대 올 겁니다.
งั้นเนื่องจากมีหลายโรคเลยนะคะที่หมอเนี่ยไม่สามารถรักษาได้นี่เกิดขึ้นงั้นยุคของ
예, 앞으로는
อ่าการเยียวยาจะเกิดขึ้นนะคะเราจะต้องให้การเยียวยาโดย
다민족이
ข่าวประเสริฐที่ถูกต้อง
많이 들어오지 않고는, 어, 경제 운영이 힘든 상태가 되기 때문에 다민족 시대 옵니다.
แล้วในอนาคตเหมือนกันบรรดาคนต่างชาติเนี่ยถ้าไม่ได้เข้ามาในประเทศเรานะคะเศรษฐกิจประเทศเราเนี่ยจะดำเนินการได้เป็นยากยากยากนะคะฉะนั้น
어, 지금까지는
ยุคของคนต่างชาติก็จะเข้ามา
렘넌트들이 학교 졸업하고 또 어른이 돼서 사업을 하고 이렇게 했죠.
แล้วก็ในตอนนี้เองก็เหมือนกันนะแรมแนนของพวกเราเนี่ยเรียนแล้วก็จบการศึกษาแล้วในอนาคตจะต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปทำธุรกิจ
앞으로는, 어, 렘넌트들이
งั้นเหล่าอนาคต
바로 뛰어드는 시대가 옵니다.
นะคะในอนาคตเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในยุคที่ก้าวกระโดดนั่นเอง
꼭 기억해야 됩니다.
งั้นขอให้เราเนี่ยจะต้องจดจำสิ่งนี้เอาไว้
그래서 여러분들이 세 가지 뜰에 대한 준비를
งั้นพวก เรา
제대로 해야 됩니다.
จะต้องทำการเตรียมเรื่องของสามลานเอาไว้นะคะอย่างชัดเจน
오늘 우리 교회 장로님들하고 잠깐 얘기를 했습니다만은, 어, 이제 누가 봐도 아, 이거는 다민족의 뜰이구나. 또 누가 봐도 아, 이거는 치유의 뜰이구나. 누가 봐도 이건 렘넌트의 뜰이구나. 이런 걸 만들어야 된다.
งั้นวันนี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้ปกครองทางคริสตจักรของเรานะคะอ่าว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้คริสตจักรของเราสามารถแบบคนอื่นเห็นเนี่ยไม่ว่าใครเห็นเขาก็รู้ได้ว่าอ๋อเนี่ยคือลานของคนต่างชาตินี่คือลานของการเยียวยาแล้วนี่คือลานของแรมแนนเราต้องสร้างแบบนั้น
그래서 공연장도 만들고 완전히 렘넌트들이 이 올인할 수 있는 성전을 준비하자.
หรือไม่ก็อาจจะเตรียมนะคะเวทีการแสดงเนี่ยเพื่อที่แรมแนนจะสามารถ all in ในตรงนี้ได้แล้วเพื่อที่สามารถเตรียมในเรื่องของวิหารได้
정말 치유 사역해야 될 세계 사람들이 와서 편하게
จะต้องเกิด
준비할 수 있는
พันธกิจแห่งการเยียวยาที่แท้จริงเกิดขึ้นถึงขั้นที่ใครแบบทั่วโลกเนี่ยเมื่อเขามาเขาสามารถได้พักผ่อนจริงๆนะคะเราต้องเตรียมระบบในตรงนี้เอาไว้
시스템 준비해야 된다. 예. 어떻게 이 일을 할 수 있겠습니까?
แล้วเราจะสามารถทำงานนี้ได้อย่างไรนะคะในวันนี้
오늘 우리 전도자의 삼 세팅입니다.
หัวข้อนะคะคือสามการตั้งค่าของ นักประกาศ
이거 하면 여러분 응답
ถ้าเราทำสิ่งนี้
오게 돼 있습니다.
คำตอบจะเข้ามาสู่เราอาเมนอ่าบทนำ
세 가지 꼭 기억해야 됩니다.
ขอให้เราจดจำสามสิ่งนี้เอาไว้
언약이 내게 담겨야 돼요.
เราต้องเก็บพันธสัญญาไว้ในใจของเรา
정확한 언약이 내게 담기는 이때부터 시작이 되는 겁니다.
ณวินาทีที่เราเอาพระสัญญาที่ถูกต้องมาเก็บไว้ในใจเรานั่นแหละจะเริ่มต้น
두 번째로는 에, 해도 되고 안 해도 이런 거 말고
อย่างที่สองไม่ใช่ว่าเราจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้
하나님이 정말로 원하시는
แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา
절대망대가 딱 서야 됩니다.
ให้เราทำอย่างยิ่งนั่นคือการสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาด
사업도 학업도 다 마찬가지입니다.
ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการเรียนของเราเหมือนกันนั้นอาจจะต้องเตรียมหลายอย่างแต่โดยเฉพาะสามอย่างนี้ค่ะเราต้องเตรียม
많이 있습니다만은 세 가지가 준비돼야 돼요. 이제는 사람들이 올 수밖에 없는, 하나님 축복할 수밖에 없는 플랫폼, 파수망대, 안테나가 서야 돼요.
แล้วต่อมาใน ข้อที่สาม เราจะต้องก่อตั้งแพลตฟอร์มหอคอยเฝ้าระวังและก็เสาสัญญาณเพื่อที่พระเจ้าจะอวยพรและ
이게 삼 세팅입니다.
ผู้คนจะเข้ามา เนี่ยแหละคือสามการตั้งค่านั้น
여러분 이렇게 하면 누구든지 반드시 응답받게 되어 있습니다.
เมื่อเราทำ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าใครนะคะไม่ว่าใครหรือว่าจะเป็นใครก็ตามพระเจ้าจะให้คำตอบกับคนคนนั้นแน่นอนอ่ายกตัวอย่าง
예를 들어 보겠습니다. 창세기 삼 장 십오 절을
ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบห้า
거의 다가 못 깨달았어요.
ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจข้อ นี้
이게 사는 길인데
ทั้งทั้งที่นี่มัน คือทางรอด
뱀의 머리를 깨야 되기 때문에
เราต้องทำลายหัว
여자의 후손이 뱀의 머리를 깨뜨릴 것이다.
ของซาตานให้ แหลก ก็ในข้อนี้ก็บอกว่าเนี่ยพงพันธุ์ของหญิงเนี่ยจะทำให้หัวของมารแหลก
이 말을 알아듣고
หัวของงูแหลก
이 세 가지 일을 만든 사람이
คนที่เข้าใจคำพูดนี้และทำสามงานนี้ในบทนำก็คือโยเซฟ
요셉이에요. 성경의 증거를 보라니까요.
ให้เราดูหลักฐานพยานนะคะที่มีอยู่ในพระคัมภีร์
출애굽기 삼 장 십팔 절에
อพยพบทที่สามข้อที่สิบ แปด
피제사 드리러 가라.
บอกว่าให้ออกไปถวายเครื่องสัตวบูชาด้วยเลือด
이스라엘 민족을 해방시키겠다.
ให้ทำการนำอิสราเอลเนี่ยออกมาจากอียิปต์
여기에 이 세 가지를 만든 사람이
คนที่ทำสามข้อนี้นะคะก็คือในบทนำสามข้อเนี้ยก็คือโมเสส
모세입니다. 예, 누구나 응답받게 돼 있죠.
นั้นไม่ว่าเป็นใครค่ะพระเจ้า
자, 큰 것만 봅시다.
จะให้คำตอบหมดเลยนั้นต่อมาข้อที่สาม
처녀가 잉태해 아들을 낳을 것이니 그 이름을 임마누엘이라고 하라.
หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตร ชายคนหนึ่งและคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอลอิสยาห์บทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่
그냥 임마누엘 하고 그 이름이 임마누엘이라고 해라. 이름만 불러도 되는 그 이름이 임마누엘.
นามนี้ที่เราสามารถเรียกได้หรือเอ่ยได้คือ
이 이름으로 흑암 세력이 다 꺾이는 그 이름이 임마누엘이야.
นามของอิมมานูเอล และเพราะนามนี้แหละคืออิมมานูเอลเป็นนามที่จะทำลายอำนาจของซาตาน
이 언약을
อำนาจของความมืดทั้งหมดลง
여러분 아시다시피
ซึ่งเหมือนที่เราทราบกันดีพันธสัญญานี้นะคะ
다니엘이 잡은 겁니다.
ดาเนียลเป็นคนที่ยึดจับเอาไว้
그러니까 다니엘은 뜻을 딱 정했죠.
ดาเนียลเขาก็เลยทำการตัดสินใจ
그러니 어떤 응답이 왔냐?
แล้วคำตอบแบบไหนเข้ามาถึงเขา
여러분 잘 아시지, 알지 않습니까?
ซึ่งเรารู้ดีถูกไหม เรารู้ดี
시대 시대마다 이
ในแต่ละยุคแต่ละสมัย
답 이걸 만들면 돼요.
เราก็แค่สร้างเนี่ยในบทนำเนี่ยเป็นคำตอบแบบนี้ก็ พอ
베드로가 이렇게 고백했습니다.
ต่อมาเปโตรค่ะ เขาได้สารภาพแบบนี้ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่สิบหก
주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
ที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
로마서 일 장 십육, 십칠 절에
ต่อมาโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก
내가 복음을 부끄러워하지 아니한다.
สิบเจ็ด เราไม่มีความละอายใจในเรื่องของข่าวประเสริฐ
이 복음은 믿는 자들에게 구원을 주시는 하나님의 능력이기 때문이라.
เพราะข่าวประเสริฐนั้น เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด
첫째는 유대인에게요, 또한
พวกยิวก่อน แล้วพวกกรีกด้วย
헬라인에게로다. 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라.
เพราะว่าคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตอยู่
이 언약의 답을 낸 사람이
โดยความเชื่อเท่านั้น
바울입니다.
คนที่มีบทสรุปในคำตอบนี้คือเปาโล
주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이
แล้วมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่สิบหก
망대를 세우고 세팅한 사람이
ที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
베드로입니다.
คนที่ตั้งค่าป้อมปราการนี้ก็คือเปโตร
많이 있습니다만은 제가 지금 증거를 댔습니다.
มีเยอะนะคะ ตัวอย่างเนี่ยยกตัวอย่างแต่อาจารย์แค่ยกมาเท่านี้เพื่อให้เป็นหลักฐานกับเรา
어, 목사님들 오늘 언약 붙잡으셨겠지요?
วันนี้ศรีบาลทุกท่านก็คงยึดจับพันธสัญญาถูกไหม
저 재앙지대에다가 절대망대 세워.
ฉะนั้นในยุคแบบนั้นเนี่ยยุคหรือว่าพื้นที่ที่เป็นหายนะนั้น
이미
เราต้องสร้างป้อมปราการโดย
사각지대 되어버린 저기에 절대망대 세워.
เด็ดขาด ตอนนี้พื้นที่ที่เป็นจุดมืดบอด เราจะต้องสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดที่
또 아직도
นั่น
재앙이 맞아는 황금어장 많이 있습니다. 거기에다가 절대망대를 세워.
และถึงแม้จะมีหายนะมากมายมาก็จริง แต่มันก็มีพื้นที่มากมายที่เป็นทำเล
예, 정확한 언약 붙잡고 세팅을 해라.
ทอง เราก็ต้องสร้าง ป้อมปราการโดยเด็ดขาดไว้ที่นั่น นั่นคืออะไรคือการที่เรายึดจับพันธสัญญาโดยเด็ดขาด
응답 옵니다. 이것을
เราเรียกว่าเป็นการตั้งค่า
먼저 누리고
คำ ตอบจะเข้ามา
기도로 만들어.
อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องทำก็คือชื่นชมยินดี แล้วก็สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาด้วยการ อธิษฐาน
그래서 오늘 기도에 대한 걸 다시 한번 정리하겠습니다.
ฉะนั้นในวันนี้จะเป็นพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐานในเนื้อหานะ
이 모든 축복들, 응답들을
คะ
기도로 먼저 누려서
นั้นในเรื่องของคำตอบทั้งหมดเนี่ยให้เราเริ่มต้นที่จะชื่นชมยินดีด้วยการอธิษฐานก่อน
쉽게 말하면
หรือถ้าพูดง่ายๆ
절대망대가
คือป้อมปราการโดยเด็ดขาด ให้เรา
나의 속에 임하도록 만들어라.
สร้างสร้างให้มาประทับอยู่หรือว่าอยู่ในเรา
내 안에 하나님의 절대망대가 서게 만들어라.
ให้สร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดของพระเจ้าเนี่ยในเรา
기도로요.
โดยการอธิษฐาน
일단 먼저 살아야 돼요.
อย่างแรกเลยคือเราต้องมีชีวิตก่อน
기도는 뭐냐?
การอธิษฐานคืออะไรในข้อที่หนึ่งนะคะ การอธิษฐาน
영적인 호흡입니다.
การอธิษฐานคือการหายใจทางฝ่ายวิญญาณ
숨쉬고 살 수 있는 영적인 호흡입니다.
เป็นการหายใจโดยที่มีเรื่องของออกซิเจนเข้ามา
여러분에게 호흡에 지장이 생기면
เป็นทางฝ่ายวิญญาณ
뇌가 파괴되고 온몸이 죽게 됩니다.
นั้นถ้ามีสิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือกีดขวางการหายใจระบบการหายใจของเราเนี่ยสมองเราจะถูก
그런데 많은 사람들이 영적 호흡을 못하고 있다는 걸 모르고 있습니다.
ทำลาย แล้วร่างกายของ เราทั้งหมดเนี่ยก็จะเกิดอุปสรรค งั้นบรรดาผู้คนมากมายอ่ะเขาไม่รู้ตัวเขา กำลัง
이거부터 되어져야 돼요.
หายใจทางฝ่ายวิญญาณแบบนี้ไม่ได้
여기에서 생명이 일어나는
งั้นเราต้อง เริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ในนั้นนั่นคือการอธิษฐาน
이게 기도입니다. 그래서
งั้นต่อมา
도대체 이 망대를 잡고 응답받으려고 하면
ถ้าเราต้องการเนี่ยที่จะ
어떤 내용으로 기도해야 되겠냐?
รับคำตอบโดยการยึดจับป้อมปราการนี้ เนื้อหาของการอธิษฐานของเราจะ ต้องเป็นยังไง
정리를 할 필요 있죠? 기도할 때마다 하세요.
จำเป็นต้องเอามาเรียบเรียงนะคะ
저는 하루 종일 합니다.
ทุกครั้งที่เราทำการอธิษฐาน อย่างอาจารย์เนี่ยทั้งวันเลย
그리스도께서 나를 파수꾼으로 세우는데 일곱 망대죠.
ทำการสร้างป้อมปราการของพระเจ้าเนี่ยขึ้นมาโดยเป็นเจ็ดป้อมปราการ
세계 복음화하는 길을 따라가야 됩니다.
ในฐานะ คนยามของพระคริสต์
일곱 여정.
แล้วต่อมาก็คือเจ็ดการเดินทางที่ตามทางของการทำภารกิจโลก
또 군데군데다가 망대를 세웁니다.
แล้วต่อมา ในทุกที่ทุกที่ทุกที่ที่ไปก็คือสร้างป้อมปราการที่นั่นกลายเป็นเ
일곱 이정표.
จ็ดป้ายบอกทางนี่คือเนื้อหาที่เราต้องไปอธิษฐานทั้งหมดก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
이게 기도 내용입니다. 그래서 이 기도 내용 하면서 급한
แล้วเมื่อเราอธิษฐานแบบนี้ไปแล้วเนี่ย
기도에 급한 거는 뭐죠?
อะไรคือสิ่งเร่งด่วนที่เราจะต้องรีบออกมาอธิษฐานในข้อที่สามสิ่งที่เร่งด่วน
급한 거 있습니다. 고린도후서 십 장 사 절 오 절입니다.
ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่สี่ห้า
이거 급하지요?
นี่คือเร่งเรื่องเร่งด่วน
왜 급합니까?
ทำไมถึงเร่งด่วน
사단의 망대를 무너뜨리라.
ก็เพื่อที่จะทำลายป้อมปราการของซาตาน
내 속에 오래된 가문의 오래된 사단의 망대를 무너뜨리라.
ป้อมปราการของซาตานที่อยู่มาอยู่ในเรามาเนิ่นนานอยู่ในครอบครัวสายตระกูลของเรามาเนิ่นนานให้เรา
우리나라의 오래된 사단의 망대를 무너뜨리라.
ทำลายมันลง ทำลายป้อมปราการของมารซาตานที่อยู่มาในประเทศของเราอย่างยาวนานเนี่ย
그리고 하나님의 망대를 세워라.
ให้ทำลายลงแล้วหลังจากนั้นให้เราสร้างป้อมปราการของพระเจ้า
이건 급하지요.
เนี่ยแหละคือสิ่งที่เร่งด่วน
이 기도할 때 기도로 중요한 것을
แล้วเมื่อเราอธิษฐานแบบ นี้ สิ่งที่สำคัญในตอนที่เราอธิษฐานก็คือการชื่นชมยินดี
누리라. 예, 중요한 시간표입니다.
นี่เป็นตารางเวลาที่สำคัญค่ะ
이 시간표를 누리라.
ตารางเวลาให้เราชื่นชมยินดีใน ตารางเวลานี้
절대 놓치면 안 되죠.
เราจะสูญเสียสิ่งนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดเรา
우리는 반드시 누림과 기다림과
ต้องชื่นชมยินดีรอคอยแล้วก็ท้าทาย
도전입니다. 요게 우리의 시간표예요.
ทั้งหมดนี้คือตารางเวลาของเรา
기도의 시간표를 굉장히 중요하게 생각해야 돼요.
ตาราง เวลาของการอธิษฐานนั้นสำคัญอย่างมาก
예루살렘 떠나지 말라 이 말은 전혀
การที่บอกว่า อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตื่นตระหนกเราก็แค่ยึดจับพันธสัญญาและชื่นชมยินดี
당황할 필요도 없어요. 언약 잡고 누리라.
예, 정말 세계복음화하기 위해서는 다른 거 급할 게 없습니다.
เพื่อทำพันธกิจโลกเนี่ยเรื่องอื่นไม่ได้เร่งด่วน
언약 붙잡고 누려라.
เรื่องที่เร่งด่วนคือการยึดจับพันธสัญญาของพระเจ้าและชื่นชมยินดี
하나님의 나라 일이 이루어지도록 기다리라.
เป็นการรอคอยถึงอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมา
그리고 이때부터 도전해라.
แล้วตั้งแต่นี้ให้เราท้าทาย
땅끝을 향하여.
ไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก
이게 시간표입니다.
นี่คือตาราง เวลา
한번 정리 쭉 하고 기도를 해야 돼요.
ก็ ให้เราเรียบเรียงนะคะแล้วก็อธิษฐานลองอธิษฐานอย่างเรื่อยๆต่อเนื่องดู
우리가 이 기도를 계속 해 나가는 응답의 기준은 뭐냐?
แล้วต่อมาคำตอบนะคะคำตอบมาตรฐานของคำตอบคืออะไรในข้อที่ห้ามาตรฐาน
기준이 뭐죠? 하나님의 절대망대를 만들어라.
มาตรฐานคือให้เราสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดของพระเจ้านั่นคือมาตรฐานของเราป้อม
이게 기준입니다.
ปราการโดยเด็ดขาด
오늘 제일 많이 얘기한 거 절대망대를 만들어라.
นั้นวันนี้คือสิ่งที่พูดเยอะที่สุดเลยก็คือป้อม
어, 목사님들은 안 가셔도 돼요.
ปราการโดยเด็ดขาด
절대망대만 몇 개 만들어.
ศิษยาบาลทุกท่านไม่จำเป็นต้องไปค่ะแต่ให้สร้างป้อมปราการโดยเด็ด
예, 사업도 선전 많이 하려고 하지 말고 절대망대를 만들어.
ขาดที่นั่น แค่ไม่กี่ป้อมลองสร้างดู เหมือนในธุรกิจของท่านเองก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปทำอะไร
그래서 꼭 기억해야 됩니다.
เยอะเลยแค่สร้างป้อมปราการที่นั่นลองทำดูขอให้จดจำเอาไว้
이제 막 겨우겨우 밥 먹고 언제 망할지 모르는 사람들이 선전 계속 해야 되는 거예요. 언제 망할지 모르니까. 우리는 그런 거 없습니다.
เรา
절대망대.
เราต้องสร้างป้อมปราการโดยเด็ด
어, 목사님들, 장로님 사업이 절대망대로.
ศิษยาบาลบรรดาผู้ปกครองนะคะต้อง สร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาด
그래서 기도하는 겁니다. 하나님께서 주실 수 있는 거니까
นั้นนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ให้เราอธิษฐาน
기도해요. 우리 전도운동 하다가 언제까지 갈 거냐? 하나님의 것으로 절대망대 만들면 저 후대들에게 이삼칠 나라로 오천 종족에게 지속됩니다.
การเคลื่อนไหวการประกาศของพวกเราเนี่ยจะทำไปจนถึงไหนก็จนถึงที่เราเนี่ยจะสามารถเอาของสิ่งที่เป็นของ พระเจ้ามาสร้างเป็นป้อมปราการ
여러분이 붙잡은 언약은 성취되기 때문에
และส่งต่อให้กับรุ่น หลังของเราไป
불신자가 따라올 수밖에 없어요.
จนถึงสองสามเจ็ดประเทศและ ห้าพัน กลุ่มชนชาติได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเรายึดจับพันธสัญญาโดยเด็ดขาดค่ะแล้ว
이 축복 꼭 받으시기 바랍니다.
พระเจ้าเนี่ยจะ
모든 목사님들 교회에
ทำให้สำเร็จทำให้สัญญานั้นสำเร็จ
절대망대가 서서 불신자 살리는 일이 일어나게 되길 바랍니다.
ถึงขั้นที่ผู้ไม่เชื่อก็ไม่สามารถตามเราทันนี่คือพระพรที่เราจะต้องได้รับนั้นให้ศิษยาบาลนะคะทุกท่านเลยที่จะสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาด
여기서 몇 개 참고해야 돼요. 절대망대를 세웠단 말은
เพื่อที่จะกอบกู้เหล่าบรรดาผู้ที่เป็นผู้ไม่เชื่อนั้นมีอ่าบางประเด็นนะคะที่เราจำเป็นต้องเอามาอ้างอิงในเรื่องของ
몇 가지를 본 겁니다. 하나님의 절대 계획을 본 겁니다.
การสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดอย่างแรกนะคะ
그러니까 뭐 되고 안 되고 이런 게 없어요.
คือ แผนการโดยเด็ดขาดของพระเจ้า
세계복음화는 하나님의 절대 계획입니다.
ไม่ใช่เป็น เรื่องของการทำได้หรือทำไม่ได้แต่การทำภารกิจโลกนี้คือแผนการโดยเด็ดขาดของพระเจ้าแล้วต่อมา
이때부터 하나님의 말씀이 우리에게
พระวจนะของพระเจ้า
절대 언약으로 오게 되어 있습니다.
จะมาถึงเราเป็นพันธสัญญาโดยเด็ดขาด
예, 이때부터 여러분의 산업과
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
학업과 모든 것은
การเรียนธุรกิจของเราทุกสิ่งของเรา
절대 여정으로 갈 겁니다.
왜 그렇습니까?
จะเป็นการเดิน ทางโดยเด็ดขาด
사람이 막을 수 없어요.
ทำไม
절대 목표.
ผู้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะยับยั้งได้เพราะมันคือเป้าหมายโดยเด็ดขาด
가나안 땅 막을 수 없어요.
ไม่มีใคร สามารถ
절대 목표.
ยับยั้งแผ่นดินคานาอันได้นั่น คือเป้าหมายโดยเด็ดขาดจะต้องให้เห็น
로마도 보아야 하리라.
กรุงโรมด้วยนี่คือเป้าหมายโดยเด็ดขาด
절대 목표. 그래서 하나님이 드디어
งั้นพระเจ้า
이 절대 응답을 누리게 만드는 겁니다.
ให้ท้ายที่สุดแล้วเราจะสามารถชื่นชมยินดีในคำตอบโดยเด็ด
요셉이 응답받으면
ขาด
바로 왕도 따라와야 돼요.
แม้โยเซฟได้รับคำตอบเนี่ยเพราะโยเซฟได้รับคำตอบกษัตริย์ฟาโรห์ก็ตาม
그렇죠? 다윗이 응답받으면 전 세계는 따라와야 돼요.
ดาวิด หากได้รับคำตอบค่ะทั่วทั้งโลกก็จะตาม
꼭 놓치지 마세요.
อย่าสูญเสียเด็ดขาด
미국의 전 이삼칠 살리는 역사들이 다음 주간부터 시작될 겁니다.
งั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเริ่มในเรื่องของการงานที่กอบกู้นะคะอ่าสองสามเจ็ด
방법은 뭡니까? 특히 렘넌트들
ที่แบบอเมริกา
하루에 십 분이라도 됩니다.
ต่อมาข้อที่หก วิธีการคือ อะไร
아침에 오 분, 저녁에 오 분만 해도 역사가 납니다.
วันละสิบนาทีก็ได้ตอนเช้าห้านาทีตอนเย็นอีกห้านาทีการงานก็จะเกิดขึ้น
삼집중.
ทำอะไรทำสามการจดจ่อ
여러분에게 오는 문제는 전부 응답입니다.
ปัญหาที่เข้ามาสู่เราสิ่งเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนให้เป็นคำตอบทั้งหมด
여러분에게 오는 모든 어려움은 전부 갱신입니다.
ทุกอย่าง ความยากลำบากทั้งหมดที่เรา เผชิญจะกลายเป็นการเปลี่ยนใหม่
여러분에게 오는 위기는 기회입니다.
วิกฤตที่เข้ามาถึงเราคือโอกาสนั่นคือสามคำตอบ
삼응답. 하나님의 방법에 놓치면 안 되죠.
วิธีการของพระเจ้าเราจะสูญเสียไปไม่ได้เด็ดขาด
다시 얘기합니다.
จะขอพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
플랫폼, 파수망대,
แพลตฟอร์มหอคอยเฝ้าระวัง
안테나가 서도록 세팅해라.
เสาสัญญาณให้เราก่อตั้งสิ่งเหล่านี้นี่คือการตั้ง
올 수밖에 없죠.
ค่า สามการตั้งค่า
마지막 일곱 번째가 뭡니까?
อ่าข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนั่นคืออะไร
이걸 이제 전달하는 겁니다.
ก็คือการส่งต่อสิ่งนี้
뭘 남겨야 될 것인지.
เราจะต้องหลงเหลือเอาอะไรเอาไว้
세 가지 뜰입니다.
สามลาน
본격적으로 해야 돼요.
ต้องทำแบบอย่างเต็มตัว
저 이방인 다민족이 올 수밖에 없는 뜰을 만들어라.
ต้องสร้างลานที่คนต่างชาติจะเข้ามา
치유받을 사람들이 올 수밖에 없는 뜰을 만들어라.
ต้องเป็นลานที่คนที่ได้ต้องการการเยียวยาเนี่ยจะเข้ามา
렘넌트들이 서밋이 될 수밖에 없는 뜰을 만들어라.
จะต้องสร้างลานที่จะทำให้แรมนั้นสามารถเป็นสมิตได้อย่างไม่มีทางเลี่ยงอื่น
어, 목사님들은 이것 때문에 여러분 남겨두시기 때문에
นั้นเหล่าศิริบาลทั้งหลาย
확신 가지고요, 기도의 비밀 누려야 돼요.
เพราะสิ่งเหล่านี้ท่านจะต้องหลงเหลือเอาไว้จะต้องถือครองสิ่งนี้อย่างมั่นใจแล้วชื่นชมยินดีในความรำลึกแห่งการอธิษฐาน
하나님의 많은 계획 가운데
พระเจ้านะคะท่ามกลางแผนการ มากมาย
참고해야 될 게 있습니다.
มีสิ่งมีบางประเด็นที่เราจะต้องมาอ้างอิง
신명기 육 장 사 절 구 절입니다.
ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกนะคะข้อที่สี่ถึงเก้าโอ้อิสราเอลจงฟัง
이스라엘아 들어라.
เถิด
지금까지 있었던 모든 것을 후대에게 가르쳐라.
บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีจนถึงเนี่ยทุกวันเนี่ย
뭐가 나옵니까?
ให้ท่านเนี่ยส่งต่อหรือสั่งสอนรุ่นหลังของท่านนั่นคืออะไร
완벽한 복음의 능력을 가르쳐라.
นั่นก็คือสั่งสอนถึงฤทธานุภาพของข่าวประเสริฐที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง
이거 가르치면 됩니다.
นี่แหละคือสิ่ง
자,
ที่ต้องสั่งสอนให้กับรุ่นหลังต่อมาในข้อที่สอง
미스바 운동이 일어났습니다. 그 뒤에 다윗이
ดาวิดค่ะ
사무엘한테 얘기했습니다.
หลังจากที่เขาเจอกับซามูเอ
세 가지 뜰이 있는 완벽한 성전을 준비해라.
ล เขาได้เตรียมในเรื่องของวิหารที่สมบูรณ์ที่จะมี
꼭 기도하시면 됩니다.
สามลานนั่นขอให้เราไปฐาน
도단성 운동이 일어났습니다.
วิหารที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วต่อมา ในข้อที่สาม
처음 이제는 본격적으로 싸우지 않고 이기는 완벽한
การ เคลื่อนไหวโดทานเกิดขึ้น
선교 일어나.
เป็นการทำพันธกิจที่เกิดขึ้นโดยมีชัยชนะโดยไม่ต้องต่อสู้
그 싹 다 렘넌트 운동입니다.
นั่นทั้งหมดเนี่ยคือการเคลื่อนไหวแรม แนน
이사야 육십이 장 육 절 십이 절입니다.
อิสยาห์บทที่หกสิบสองข้อที่หกถึงสิบสอง
여호와로 종일 쉬지 못하게 해라.
บอกว่าอย่าให้พระเยโฮวาของท่านได้หยุดพัก
렘넌트를 완벽한 파수꾼으로 세우고.
เราคือแรมแนนผู้จะเป็นคน ยามที่สมบูรณ์แบบ
이런 답들이 쭉 나옵니다.
คำตอบแบบนี้จะเข้ามาสู่เรา
그리고 회당 얘기 나옵니다.
แล้วต่อมาก็มีการพูดถึงเรื่องของธรรมศาลา
회당이 뭡니까?
ธรรมศาลาคืออะไร
완벽한 후대,
คือรุ่นหลังที่สมบูรณ์แบบ
완벽한 렘넌트 운동을 시도해라.
การเคลื่อนไหวเป็นการพูดถึงการเคลื่อนไหวแรมแนนที่สมบูรณ์แบบ
이까지가 우리의 결론입니다.
จนถึงตรงนี้คือบทสรุปของเรา
어, 응답 오습할 게 없고
คำตอบจะเข้ามาแน่นอน
지금부터는 기도로 모든
ตอนนี้
오력 회복되시길 바랍니다.
ให้เรารื้อฟื้นการห้ากำลังห้าประการของเราโดยการอธิษฐาน
예, 지금부터 기도는 힘든 게 아닙니다.
พอ ตั้งแต่นี้ไปการอธิษฐานจะไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยแต่จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้รับ
힘을 얻는 겁니다. 예, 기도는 시간을 들이는 게 아닙니다.
กำลัง
시간을 버는 겁니다.
การ อธิษฐานไม่ใช่การเสียเวลาแต่เป็นการได้รับเวลา
예, 기도는 힘든 게 아닙니다.
การอธิษฐานไม่ใช่เป็นการเหนื่อยยากลำบาก
보좌의 문이 열리는 시간이에요.
แต่การอธิษฐานนั่นคือเวลาของการเปิดประตู
그렇죠?
พระบัลลังก์
그리고 지금 이 시간도 여러분이 내일 주 예배, 예배 드릴 때도
ถูกต้องไหม เวลานี้เหมือนกันหรือแม้แต่ในวันพรุ่ง
이 기도의 비밀 누리면서
นี้ที่เราจะถวายนมัสการวันอาทิตย์ ให้เราชื่นชมยินดีใน
하늘 군대가 동원되는 시간이에요.
ความล้ำลึกของการอธิษฐานนี้และเป็นเวลาที่ทูตสวรรค์กองทัพทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยจะมา
생각 완전 바꿔야 됩니다.
อยู่เหนือเรา
기도는 피곤한 게 아닙니다.
นั่นมันเป็นความเรา
보좌의 능력을 얻는 시간이에요.
ต้องเปลี่ยนความคิดของเราเพราะการอธิษฐานไม่ใช่การเหนื่อยล้าแต่การ
그렇죠?
อธิษฐานคือเวลาที่เราจะรับฤทธานุภาพแห่งพระ
믿으시기 바랍니다.
บัลลังก์ขอให้เราเชื่อจริงๆ
내일 설교, 제가 준비된 설교 좀 중요한 설교입니다.
ในวันพรุ่งนี้นะคะ
진짜 응답이 뭐냐는 거죠.
คำเทศนาที่อาจารย์เตรียมไว้เนี่ยเป็นคำเทศนาที่สำคัญ มากๆ
진짜 응답이 어떤 겁니까?
จะพูดถึงเรื่องของคำตอบแท้ว่าอะไร
이걸 모르면 진짜 응답 못 받는 거예요.
คือคำตอบที่ แท้จริงเพราะว่าถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้ก็แปลว่าเราไม่ได้รับคำตอบแท้
오늘은 여러분들이
งั้นวันนี้เราทุกคน
세계를 변화시키고 정말 내 업이 살아나고 교회가 살아나는 비밀이 뭐냐 하느냐.
อะไรคือความล้ำลึกที่จะสามารถกอบกู้คริสตจักรของเราให้กลับมามีชีวิตได้การงานของเราให้กลับมามีชีวิตได้และจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นั่นคือความ
전도자의 삼 세팅
ความล้ำลึกนั่นคืออะไรคือการเตรียมการอ่าสามการตั้ง
준비하시면 됩니다. 아, 정말로 들으시고요.
ค่าของนักประกาศ
하나님 말씀에 귀를 기울여서 여러분 교회가
งั้น ขอให้เราได้ยินจริงๆ นะคะ
세계복음화하는 일에,
ขอให้
렘넌트가 세계복음화하는 일에,
หูของเราเนี่ยได้ยินพระวจนะของพระเจ้าจริงๆ
우리 중직자 산업인들이
แล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ย
세계복음화하는 일에 쓰임받게 되기를 주 예수 그리스도 이름으로
และคริสต จักรของเราทุกคนนะคะ ที่จะถูกใช้ในการงานของการทำภารกิจโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นแรมแนนหรือผู้นำฆราวาสหรือนักธุรกิจ
축복합니다. 기도하겠습니다.
ขอให้การงานของการทำภารกิจโลกเกิดขึ้นกับทุก
하나님 감사드립니다.
ท่าน
지금 이 시간에 성삼위 하나님이
ขออวยพรทั้งหมดในพระนามของพระเยซูคริสต์อธิษฐานด้วยกัน
능력으로 역사하심을 감사드립니다.
ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ค่ะที่พระองค์ทรงทำการงานของพระองค์โดยฤทธานุภาพของพระเจ้าตรีเอกานุภาพในเวลานี้
보좌의 능력으로 나를 현장을 치유해 주옵소서.
ให้กับพวกเรา ขอให้พวกเราทุ่งนาของเราได้รับการเยียวยาโดยฤทธา
하나님께서는 오력으로 세계를 살리게 해 주옵소서.
นุภาพของพระบัลลังก์ ขอพระองค์นี้ทรงกอบกู้โลกนี้ โดยห้ากำลังที่พระเจ้าประทานให้
하늘 군대를 동원하사 하나님의 나라의 일이 이루어지게 하옵소서.
ขอให้การงานของอาณาจักรของ พระเจ้านั้นสำเร็จโดยการช่วยเหลือจากกองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์เราอธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.